สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรมอุตุเตือน สิบถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมฝนตกหนักกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การคาดหมายในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบสี่ ร่องมรสุมพัดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบหก กรกฎาคม หกสิบสี่ ร่องมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยมีกำลังอ่อนลงในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกและภาคใต้ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสอง กรกฎาคม หกสิบสี่ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก กรกฎาคม หกสิบสี่ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรข้อควรระวังในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบสี่ ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนระมัดระวังในการเดินเรือและเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกสิบสี่ อย่างไรก็ตามดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ